แล้วเราเป็นคนชอบถ่ายรูปหรือชอบโดนถ่ายรูป หรือว่าแล้วแต่ช่างภาพ
ถ้าเอาแบบจริง ๆ เลยนะ ชอบโดนถ่ายรูปมากกว่า
เออ
ใช่ค่ะ แต่ว่าก็อยากเก็บ moment บางอันนะคะ ใช่
เออ
ต้องเป็นช่างภาพพิเศษด้วยไหมคะ
เอามาถึงณเดชน์เหรอ
ไม่ใครใครก็ได้
ใครก็ที่สวย
ณเดชน์ถ่ายรูปเก่งมากค่ะต้องยอมรับต้องยอมรับค่ะ
อ่า
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าแบบบางคนเป็นแฟนกันเขาอาจจะมองว่าบางคน
ครับ
ผู้ชายอาจจะไม่ถ่ายรูปไม่เก่งแต่ก็แบบว่าบังคับ
อ๋อ
ส่วนใหญ่คนจะมีปัญหาเรื่องนี้
ผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือสิ่งที่เราทะเลาะกันมากที่สุดในชีวิตนี้ค่ะ
หรอ
คือแบบถ่ายรูปแล้วแบบไม่ชอบตรงนี้ แล้วพี่แบร์ก็จะอารมณ์เหมือนแบบ
แต่พี่แม่บอกสวยแล้วรูปนี้
อยากได้แบบไหนล่ะบอกมาอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
ซึ่งเราคุยกันแล้วเราตกลงกันแล้วว่าอะไรที่ย่ารู้สึกว่ายังไม่สวยก็เก็บไว้ในใจ
อ่า อ่า
แล้วก็เราก็พูดดีๆ
อ่า
อือฮึไม่งั้นต่อไปนี้เขาจะไม่ถ่ายให้
อ๋อเหรอ
เราคุยกันแล้วค่ะ ก็คือถ้าย่าไม่ชอบย่าก็จะแค่แบบ <laughs> ถ่ายให้ดูไหมอย่างแค่นี้
เออ
เราจะได้ไม่ทะเลาะกันเรื่องนี้
เยอะ
จริงๆจริงๆ
ปกติแล้วเก็บไว้
ต่อไป
ก็ถ่ายเยอะไหมเพราะว่าหลายคนมองว่าถ้าเป็นแฟนกันผู้หญิงก็จะบอกร้อยช็อต
ในใจ
ร้อย
ร้อยช็อตแต่ดีรูปเดียวอย่างเงี้ยพี่ณเดชน์เป็นอย่างนั้นไหมหรือว่า
ไม่ค่ะ เพราะณเดชน์กดให้แค่10 10 แชะ
อ๋อคือ limit แค่นี้
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นต้องทำตัวให้พร้อมอยู่ที่เราแล้วล่ะค่ะ
เออเออ
ใช่ใช่ใช่
แล้วเขารู้มุมไหมว่ามุมไหนเราสวย
ยากยาก
เรารู้ตัวเองค่ะ
เออ
ใช่ค่ะเขาอยู่ตรงไหนเราก็จะหันแบบที่เรารู้ว่ายังไงเราก็สวย
ยากเก็บไว้ในใจเยอะไหมคะ
ค่ะโอ้ทุกครั้ง
เก็บทุกครั้ง
หรอ
ใช่ เป็นเรื่องปกติย่าแบบ มั่นใจมากว่าแฟนจะต้องทะเลาะกันเรื่องถ่ายรูปให้กันและกันทุกคนทุกคู่
แล้วฝีมือเราล่ะเราถ่ายให้เขาเราเป็นยังไงบ้าง
อ๋อไม่ได้เรื่องค่ะ
แล้วเขาบ่นเราไหมคะหรือว่า
เขาเก็บไว้ใน
เขาเก็บ
เก็บ
ใจด้วยไหม
ไว้ไหม
ไว้ในใจเหมือนกัน
เขาเก็บไว้ในใจเหมือนกัน
อย่างนี้พอเก็บไว้ในใจแล้วความในใจอยากจะเล่าให้เขาฟังบ้างไหม
ไม่ เพราะว่า
มาระบายกับพี่นักข่าว
เราจะไม่พูดกับเขาเดี๋ยวเขาไม่ถ่ายให้แล้ว
เออแล้วเขาไม่สงสัยเหรอคะว่าเอ้ยทำไมเราไม่ลงรูปนี้ทำไมเราไม่ลงรูปนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ลงตลอดนะ
หมายถึงรูปที่เราเก็บไว้ในใจอย่างเงี้ย
อ๋อที่ไม่ชอบอ๋อก็ลบสิคะ
รอลบทิ้งไปเลยเหรอ
ลบลบลบใช่เดี๋ยว
ไม่ทิ้งไปเลยเหรอ
ตัดปัญหาไม่มีหลักฐาน
ใช่ใช่ไม่งั้นเดี๋ยวทุกวันเกิดก็จะมีรูปน่ากลัวน่ากลัวหลุดออกมา
อ่ะแล้วอย่างในไอจีเราส่วนใหญ่เป็นฝีมือพี่แบร์ไหมหรือว่า
ฝีมือทั้งคุณแม่แล้วก็ณเดชน์
อืมแต่คนก็มองอย่างว่าเป็นถึงระดับญาญ่ามันยังมีมุมที่มันไม่สวยอีกเหรอ
อือฮึ โอ้ยอะไรที่มาจากใต้คางอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เลยตายตายตายอย่างเดียว
ก็คือช้อนคือถ้าคนไทยก็คือเหนียงไม่ได้เลย
โอ้ไม่ได้ใช่แล้วก็รูจมูกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะ
ทำไมอ่ะจริงๆเคยลองไหม
ไม่รอดนะ
แสดงว่ายายาก็ยอมรับว่าหนูไม่ได้แบบว่า
โอ้โหทุกมุมโอ้ถ้าใครมาอย่างนี้เราก็จะเดินหลังถอย
ทุกมุม
อะไร
หลังแล้วก็แบบ
อ๋อเป็นมุมสูงหน่อยเหรอ
อย่าอะไรอู้สวยจังค่ะ
แล้วพี่แบร์เคยถ่ายแกล้งไหมแบบว่าก็ช้อน
ไม่ไม่ไม่
ลำ
แต่พี่แบร์จะมีท่าตอนถ่ายทุกคนจะเคยเห็นแน่เลยอะ
ไม่ทำ
ถ้าลุมๆเนี่ยเหรอ
ตอนที่ถ่ายอะค่ะเขาจะแบบ
ลีลา
ลีลาเยอะ
เขาจะไม่อยู่เฉยอะค่ะเขาจะแบบปั๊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 บหรือว่า
อ่า
ก็จะไหวเยอะค่ะรูปญาติที่ไหวเยอะไม่ใช่เพราะว่าเลือกเองนะคะ
อ่า
คนถ่ายให้แล้วมันไหวค่ะ
อ๋อเขาอาจจะมีเทคนิคใช่ไหม
ใช่แฟนคลับชอบเขียนว่าแบบอ๋อพี่ย่าแบบชอบถ่ายรูปแบบลงแบบให้มันแบบเบลอๆอะ
เออ
ไม่ได้เลือกนะ คนถ่ายให้แบบ
<laughs>
อ๋อ
นั้นค่ะ
ใส่ให้เหรอ
ซึ่งคนถ่ายนั้นเขาเป็นคนสร้างโทนไอจีเราเป็นอย่างนี้เราต้องลงอย่างนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
เออ
อ่า
อ่ะพี่ถามอีกเรื่องหนึ่งเรื่องคิมเบอรี่ที่จัดปาร์ตี้สลาโซ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะเป็นยังไงบ้าง
สนุกมากค่ะ ค่ะ เป็นคืนที่สนุกที่สุดในชีวิต
ฝั่งสาวๆเป็นไงบ้างเพราะฝั่งพี่แบร์เขาบอกว่าโหสนุกสุดเหวี่ยงมีกิจกรรมเยอะมากเช้ายันเช้า
ก็คือเช้ายันเช้าของเขาเช้ายันเช้าของเรา
ของเราอ่ะ
ของเราก็เช้ายันเช้าค่ะ
อ่า
เออ
ใช่ค่ะ
กิจกรรมมีอะไรบ้างสำหรับ
โอ้โหเยอะมาก
ที่สาว
ก็ นั่งรถ limo
ลิมูซีน
ๆเออ
มีวาดรูป มี sit down dinner มีอะไรไป clubbing yeah เป็นหลายอย่างที่พวกเราไม่เคยทำด้วยกันด้วยค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า และอะไรที่คิมเคยขอไว้แล้วเราต้องทำตามที่เขาขอ
คิมอยากวาดรูปค่ะ
อ่า
อันนั้นคืออย่างเดียวที่คิมขอค่ะ
อ่าแล้วสิ่งที่เขาไม่ขอเราทำให้เขาหมดเลยไหม
แล้ว
เขาขอแค่อย่างเดียวถามตามหนูว่าอะไรนะคะ
หมายถึงว่าสิ่งที่เขาไม่ได้ขอแล้วเราจัดให้ไหมว่าอันนี้เราอยากแบบว่าเออ
จะให้เป็นพิเศษอะไรเงี้ย
อ๋อ
เซอร์ไพรส์
มีก็เช่ารถยาวให้ค่ะอือหืออือหือ
เออ
แต่เขาบอกว่า
มีสิ่งที่เขาห้ามไหมล่ะคะห้ามแล้วแต่ว่าเราก็ทำอ่ะ
น้อยมาก
เช่นอะไร
บอกไม่ได้
หรือว่าที่เราไม่กล้าทำหรือว่าเราที่ไม่กล้าทำเพราะว่าเรากลัวว่าเดี๋ยวปีหน้าเราจะโดนอย่างนี้
<laughs>
โอ้ไม่มีค่ะ ไม่มีอะไรน่ากลัว
เออ
เออ
แล้วมีการพูดความในใจกันไหมเพราะว่าอย่างหมากกับณเดชน์เขายังมีพูดความในใจกันเรามีไหม
ยังค่ะเก็บไว้งานแต่ง
เออเออ
เออ
อือหือ
คือเรียกว่าเป็นงานที่เห็นบอกว่าแต่ว่าคิมกลัวเรามากกลัวเราจัดแบบอะไรที่แบบ
ดูความ
ค่ะ
เออ
แต่เราก็ไม่ทำอะไรให้เพื่อนตกใจใช่ไหม
No ไม่มีไม่มีค่ะไม่มีอะไรไม่มีมากค่ะน้อยน้อยมาก
อ่ะพี่งั้นพี่ถามอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่เราไปร่วมงานแต่งเพื่อนเออแล้วเป็นยังไงบ้างเห็นมีน้ำตรงน้ำตาแล้วแบบโหเราซึ้ง
ค่ะ โหแบบเป็นคืนที่ร้องไห้เยอะที่สุดในชีวิตนั่งแบบน้ำแบบ ใช่ค่ะมันเป็นเพื่อนคนแรกในกลุ่มมหาลัยที่แต่งงานด้วยค่ะก็เลยแบบ
อืม
ค่ะ
เป็นความประทับใจ
Yeah ประทับใจมากเลยสวยมากเลยแบบสนุกมากๆมากๆ
มันย้อนกลับมาถึงตัวเราไหมคะ
มันเห็นภาพงานเราเลยไหมบอกพี่คิมว่าไงบ้างนะบอกพี่คิมว่าไงนะ
ว่าถ้าเป็นงานแต่งเราแล้วเราจะแบบ
อะไร
เปลี่ยนเรื่องแล้วค่ะ
เป็นอะไร
พูดถึงงานแต่งเพื่อนแล้วค่ะ
เออ
เออมันเห็นภาพเราเลยไหมคะ
เอา เห็นภาพเราไหมเห็นภาพเราไหม
ไปภูเก็ตแล้ว
มันจะอบอุ่นอะไรแบบนี้
ไปภูเก็ตละ
ก็คิดว่าคงจริงๆอ่ะย่าเป็นคนที่แบบ ไม่ได้เป็นคนที่ร้องไห้ในทุกสถานการณ์ค่ะเหมือนกับตอนที่พี่แบร์ขอทุกคนก็แบบไม่ร้องไห้หรอไม่ร้องไห้หรออะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกแบบตกใจตัวเองว่านั่งดูเพื่อนแบบเดินลงมาแล้วร้องไห้เฉยเลยก็เลยคิดว่างานตัวเองอ่ะกำลังลุ้นอยู่ว่าจะร้องไห้หรือไม่ร้องไห้
เกี่ยว moment ไหนที่จะต้องเรียกน้ำตาเราได้มากที่สุด
น่าจะตอนที่เดินลงกับพ่อมั้งคะ ค่ะ
ก็คือเรา
อ๋อ
เออยังไม่ร้องค่ะยังไม่ต้องร้องค่ะ
น้ำตาเราคลอเลยแสดงว่านี่คือเป็นเพื่อนคนแรกในกลุ่มที่แต่งงานไปใช่ไหมนี่คือเพื่อนคนแรกในกลุ่มที่แต่งงานไปแสดงว่าเราคือคนที่สอง
ฮะ ใช่ค่ะ
อ๋อละ
คนที่สามค่ะมีคนหนึ่งก่อน
อ๋อคนหนึ่งคนที่สองคือแต่งเมื่อไหร่
อ๋อ
จริงๆเขาอะแต่งไปแล้วแต่เขาแค่ไม่มีงานแต่งเฉยๆใช่
อ๋อแสดงว่าเราคนที่สามก็คือปีหน้า
อ๋อ
ย่าคือคนที่สามใช่
ก็คือปีหน้า
ก็น่าจะประมาณนั้นแหละ
เออเต็มงานไปถึงไหนแล้วคะ
ถ้ามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวจะมาบอก
อ่ะไม่งั้นพี่ถามแล้วกันพี่ณเดชน์บอกว่าเขาจะไม่ทะเลาะกันเรื่องนี้เราตกลงกันแล้วว่าเราจะคบกันคนละครึ่งทางมันเป็นตามข้อตกลงนั้นไหม MOU นั้นไหม
ในการเตรียมงาน
การจัดงาน
เหมือนแบบว่าธีม
เออเขาบอกว่าจะไม่ทะเลาะกันเหมือนคู่หมากคิม
เออ
เพื่อนมาแกล้งเพื่อนอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ณเดชน์พูดบอกว่าเขาตกลงกับญาญ่าแล้วว่าเขาจะไม่ทะเลาะกันเรื่องงานแต่งงานว่าจะต้องอะไรยังไง
เออ
ในการเตรียมงาน
ปกติเราก็ไม่เรื่องการตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่ค่อยทะเลาะกันอยู่แล้ว
เพราะญาญ่าเป็นคนตัดสินใจ
No ปกติพี่แบร์เป็นคนฟันธง
แต่เขาบอกว่าความเห็น
เออ
อ๋อ
ก็หลาย ๆ อย่างที่แบบ plan กันไว้ก็ตรงกันหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะตรงกันหมดเลยค่ะ
เราจะให้ใครเป็นคนจัดตัดสินใจถ้างานแต่งเราในการเตรียมงานทางนู้น ญาญ่าเองหรือว่าจะเป็นณเดชน์
อืม ครึ่งครึ่งค่ะ
อ่ะไม่งั้นพี่ถามแล้วกันสิ่งที่ญาญ่าอยากเห็นในงานแต่งงานเราญาญ่าได้บอกพี่ณเดชน์ไหมว่าอยากเห็นอะไร
ย่ามีแค่ request เดียวคือสถานที่ค่ะ
ที่
เออ
ที่นอร์เวย์ใช่ค่ะซึ่งอันนั้นก็ยังไม่ไปถึงไหนเลยก็เลยยังบอกอะไรไม่ได้
นอร์เวย์
ใช่เพราะพี่ณเดชน์บอกว่ายังไม่รู้เลยว่าจะต้องที่ไหนกี่ที่อะไรยังไงอีก
<laughs> ใช่ใช่ค่ะก็มันยากเรื่องสถานที่เฉยๆเลยค่ะตอนนี้
เรื่องงบด้วยเหมือนกันพี่ณเดชน์ก็บอกว่าเอองบก็สำคัญเพราะว่าจัดสองที่อะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ก็กลัวเรื่องนี้เหมือนกันเรากลัวไหมเรื่องนี้
ไม่
ไม่
เพราะมันยังไม่สรุปใช่ไหมมันยังไม่สรุป
ไม่เหรอ ยังไม่สรุปใช่ไหม
ใช่
แต่อย่างที่นอร์เวย์เราเป็นคนจัดการไหมอ่ะเพราะน่าจะชินกับสถานที่มากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็ย่าเป็นคน อีเมลอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนทำเพราะว่าพูดภาษาได้ค่ะ
เออเป็น ตอนนี้คือเริ่มดีลงานแล้วเนาะ
เอ้ยให้หลุดหน่อย
<laughs> ในระดับหนึ่งแต่ว่าแบบนะแบบไม่มีอะไรแบบไม่มีใครคุยกับเราเลย เหมือนเราคุยกับตัวเองอยู่ค่ะตอนนี้ใช่ใช่ใช่
ย่าอยากให้มันเป็นแบบว่าดอกไม้เยอะๆอยากให้เป็น feel
I'm not telling ไม่บอก
<laughs>
พี่สาวช่วยไหมคะ
ช่วยค่ะ ช่วยสุดฤทธิ์แต่ก็ยังไม่มีใครคุยกับเราอะค่ะ
โอเคอีกเรื่องหนึ่งย่าที่สร้างบ้านให้พ่อใช่ไหมคะที่เขาใหญ่
บ้าน
<laughs> ค่ะ
เป็นไงบ้างคะอันนี้คือยังไง
เป็นไงบ้าง
เออเออเริ่มแล้วค่ะเริ่มแล้วค่ะก็จริงๆคุณพ่อเพื่อนเยอะค่ะแถวนั้นก็เลยแบบพ่อไปบ่อยก็เลยรู้สึกว่าแบบมันไกลมันไกลพอสมควรค่ะ3 ชั่วโมงก็เลยรู้สึกว่าถ้าพ่อแบบมีที่พักที่นู่นก็จะน่าจะ
จะให้เป็น mood ไหนคะจะให้แบบเหมาะสำหรับการไว้ตีกอล์ฟเล่นกีฬาหรือว่าจะแบบพักผ่อน
ตากอากาศ เป็นบ้านพักตากอากาศ
เออเอออันนี้คือเริ่มไปถึงไหนแล้วคะ
ลงเสาแล้ว
ไม่มีสรุปไม่มี
เพิ่งเริ่มต้นลงข่าว
เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มใช่
คิดว่ามันจะแล้วเสร็จเมื่อไหร่ที่เรา
ปีหน้า คุณพ่อว่าไงบ้างคะพอเราตัดสินใจแบบไปสร้างบ้านให้เขา พี่ happy พี่ happy ค่ะ happy ค่ะคุณพ่อตีกอล์ฟด้วยค่ะก็เลยแบบมีที่ให้เล่น
อันนี้คือ
อันนี้คือที่ใหม่ ใช่
ใหม่ไหมอ่ะ
ใหม่เพราะว่าไม่ใช่คนละที่กับที่พี่ย่าที่แม่เคยลงก่อนอันนี้ที่เป็นเหมือนแบบที่โล่งๆตอนนั้นน่ะ
อันนั้นเหรอคะ
<laughs>
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะขอโทษค่ะ
อ่ามีคนงงแล้วค่ะ
แม่กระซิบแม่กระซิบ
มีคนงงแล้วค่ะ
ใช่ใช่ใช่ yeah อันนั้น
แต่ยัง
yeah
อ่า
นะคือสรุปว่าตอนเนี้ยมีที่เขาใหญ่สองแปลง
เออ
ใช่ค่ะ
อืม
อ่า
ผมนี่ยินมาเอง
อันนี้คุณพ่อเป็นคนจัดการเรื่องดีไซน์เรื่องรูปแบบต่างๆด้วยไหม ครับ
No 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 ค่ะย่าค่ะ ย่าเป็นคนตัดสินใจ
อยากได้แบบไหน อ่ะคำถามที่ยากไปเหรอ
อืม ก็เป็นแบบ Tuscan style ค่ะอิตาเลียนนิดหน่อยค่ะ
ปกติแล้วคุณพ่อเขาจะเดินทางไปที่เขาใหญ่บ่อยขนาดไหน
ก็ทุกอาทิตย์เลยค่ะทุกอาทิตย์เลยค่ะถ้าพ่ออยู่เมืองไทยก็จะไปทุกอาทิตย์เลยค่ะ
พูดไปไม่ช้าแน่
ย่าก็ต้องตามไปด้วยทุกครั้งไหมครับปกติ
ไม่ไม่ได้ไปด้วยมันไกล
ทำงาน
ใช่ค่ะ
เอ
มีทุ่มทุนเท่าไหร่
ไม่มี limit
โอ้ย
อุ้ย
เยอะเลยนะถ้างั้นไปไกลเลยนะ
ไม่มีเพดานด้วยนะ
เอาที่อยากเอาที่เราว่าสวยค่ะ
อ่า
แต่ก็คือสร้างให้พ่อไม่ใช่แบบว่าเป็นอีกหนึ่งเรือนหอของเรา
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะอันนั้นณเดชน์ต้องฟังค่ะ
โอ้ย
มาหรือยัง
ว่าป่า
อ่ะแล้วสร้างยังแล้วสร้างยัง
ยังยังค่ะยังค่ะ
เออ
ดูพื้นที่ก่อน
พี่ครั้งหน้าพี่ถามเลย
ถามณเดชน์เหรอนะ
เออ
เมื่อกี้เขาก็ฝากมาถามเหมือนกันนะเออ
ถาม
เออ
ถามว่าจะไปดูที่ที่ไหนยังไม่ได้ดูที่ด้วยใช่ไหมเรือนหอ
ถามณเดชน์ได้เลย
เออเพราะว่าไปถามพี่ณเดชน์เรื่องเลิกพี่ณเดชน์เขาไม่พูดแต่เขารู้สิปากแสดงว่าต้องได้เลิกแล้ว
เอ อ
เขาบอกว่ายังไม่ชัวร์
อย่าเลิกล่ะ
อย่าแล้ว
อ่ะอ่ะ
สรุปได้ไหมคะ
เขารูดซิปเราจะทำท่ายังไง พยักหน้ามาของตก
ปากเราปิดปากเราปิดปาก
ปีหน้าค่ะปีหน้า
อันนี้
ค่ะแต่ว่าแบบ ไกลหน่อยค่ะ
เออก็คือไปปลายปี
ไม่ปีหน้าก็ปีถัดไปค่ะ
เออ
เออก็คือปีหน้าก็คือเดือนนี้เดือนนี้ของปีหน้า
ปีหน้า ปีหน้า
งง
งงงง
น้องงงแล้วเนี่ย
แกล้งนะ
โอเคโอเค
โอเคได้
เออ